ไปครับผมเป็นสายโล่ครับผม เป็นโอ้โห ได้พ่อมาแล้วครับผมไม่มีนะฮะเอ้าเป็นสายหมัดกดเร็วเกินไปครับผมโอ้โหแถมอีกหนึ่งตัวครับผมเป็นสายโล่ฮะ เซนโตมารุโอเค เป็นสายหมัดครับผม เป็นเฮ้ยมันต้องแบบนี้ เป็นฮะสายโล่ครับผมขอเมอร์เจสได้ไหมครับ โอ้โห พ่อ สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมวันนี้ก็มีกาชาใหม่มาอีกแล้วนะครับผมเป็นกาชา pick up ธาตุสีแดงสี่ step นั่นเองนะครับผมนะก็สี่ step step ละห้าสิบเพชรแล้วก็ได้เศษทองห้าสิบเศษนะฮะ step แรกได้ยี่สิบเศษ step ที่สามได้สามสิบเศษการันตีตัวละครสี่ดาวใน step ที่สองแล้วก็การันตีตัวละครระดับตำนานนะฮะ step ที่สี่เป็นตัวละครระดับตำนานนะครับผมไม่ใช่ตัวละครระดับ pick up นะมันมีโอกาสที่จะไม่ออกหน้าตู้นะครับผมนะ หน้าตู้ก็จะมีเมอร์เจส อีจิจิยอร์กแล้วก็คาริปูนะฮะ ตัวเด่นๆหน้าตู้ก็จะมีอีจิจิกับตัวตัวใหม่นะเมอร์เจสนะครับที่เพิ่งเป็น legend ตัว ก่อนหน้านี้นะครับผมก่อนเลโอนะฮะมาจะมาสุ่มทั้งหมดเลยนะสามรอบนะหกร้อยเพชรมาดูซิว่าเราจะได้ตัวหน้าตู้สักกี่ตู้กันนะครับผมไปไปชมกันเลยนะครับผมใครที่สนใจไอดีดองเพชรสวยๆก็อย่าลืมทักไปหาพี่นัทรัชพลได้เลยนะครับผมมีไอดีดองหน่อยเพชรทั้ง Android และ iOS ผมราคาถูกแสนถูกครับผมโอ้โหแดงทุกอย่างเสียดายธงดำนะ โอ้ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ด้วยนะครับผมเออภูทรอย่างนี้หน่อยนะ มาครับธงแดงมาหนึ่งแล้วฮะ โอ้โหมามาดูกันว่าไม่การันตีแต่ได้เศษทองเราจะได้ตัวละครด้วยไหมฮะมาดู เป็นตัวอะไรฮะ เป็นสายวิ่งครับผม เป็น โอ้โห เป็นขาคุวิ่งแดงนะครับผมนะก็ยังดีที่ยังได้นะก็เป็นสีแดงนะครับผมโอ้โห มามันจะมีตัวแบบหลุดเลทแบบสีแดงเด็ดๆมาไหมฮะอย่างอันเบอร์อย่างเงี้ยนะฮะ มาดูซิว่ามันจะมีไหมนะฮะผมคือผมยังไม่ได้ไปดูเลทออกนะเออเราแค่มาเดากันเลยนะฮะ ใครที่สุ่มแล้วได้ตัวอะไรก็มาขิงกันหน่อยนะฮะ แต่จริงไม่แนะนำให้สุ่มนะผมแนะนำให้ข้ามไปเลยนะเศษทองจริงมันไม่คุ้มนะมันใกล้เข้าสู่ช่วงแบบ ฉลอง หกจุดห้า ปีแล้วนะผมมันจะมีตู้ดีๆกว่านี้อีกนะคุ้มกว่านี้อีกนะเออมาเต็มที่สองการันตีครับผมทองหน่อย ทองหมดแบบนี้ก็ว่ากันหน่อยฮะ มาธงแดงสองธงครับผมมาดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรฮะสองตัวนะฮะ มาครับผม มาครับไปกันฮะ ไปครับผมเป็นสายโล่ครับผม เป็นโอ้โห ได้พ่อมาแล้วครับผมโอ้โห พ่อมาทุกคน <laughs> หนวดขาวโล่แดงนั่นเองนะครับผมนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิว ไอ ดี หลักให้ดูนะฮะ เป็นสายหมัดครับผมเป็น โอ้โห เอ็กเดรกนะฮะ โอ้โห แต่ละตัวสุดจัดประหลัดบอกเลยนะฮะ ผมบอกแล้วนะฮะ ตู้นี้อ่ะ หน้าตู้มันเป็นในภาพหลอกเฉยๆ มันไม่ออกหรอกตัวหน้าตู้อะเชื่อผมอย่าไปเปิดเลยนะฮะ ดูคลิปผมก็พอแล้วนะฮะ ก็ยังดีที่มันออกแบบนี้ให้นะ ทุกคนก็จะได้ดูไปแล้วแบบ จะได้แบบ จะได้ไม่อยากเปิดนะ มันจะเสียเพชรไปเปล่าๆนะฮะ นะฮะ step ที่สามการันตีเศษทองสามสอง จี อาร์ ธงแดงนะฮะ เป็นภูแดงครับผมมีไหม อ่า ได้ธงแดงมาหนึ่งตัวครับผมดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรนะ ซึ่งมันไม่ได้การันตีเลยนะ step นี้นะครับ ไปฮะ ไปครับผม มาลุ้นกัน โอ้ย เป็นสายวิ่งอีกแล้วฮะ เป็นโอ้โห ได้สเน็กแมนนะครับผม โอ้โห เห็นสเน็กแมนแล้วเออ ใครเปิดบัตรฟ้าวันนี้วันที่สองนะรู้ไหมฮะ ไอ ดี หลักผมได้ตัวอะไรครับผม โอ้โห ได้ลูฟี่สองดาวอีกแล้วฮะ เยดโดครับผม สองวันติดเลยนะฮะ บัตรฟ้านะฮะ ลูฟี่สองดาวนะ โอ้โห จะให้โคล่ามันก็ได้อันเดียวนะ โคตรคุ้มนะ ผมบอกเลย ถ้ามันออกแบบลูฟี่สองดาวสักสี่ใบติดเนี่ยผมว่าผมน่าจะเลิก <laughs> เลิกเปิดกาชาไปเลยนะ เออนะ มาผม step นี้การันตีตัวละครระดับตำนานนะฮะ เรายังไม่เห็นตัวหน้าตู้เลยนะ เอาง่ายๆไอ้ที่ออกก็คือแบบ กะเลกะลาดอะ มันเล่นไม่ได้สักตัวนะฮะ ที่ผ่านมาที่ได้มาเมื่อกี้นี้ เป็นนะฮะ เป็นสายโล่ครับผม ขอเป็น โอ้โห ได้บลูนะฮะ อย่างน้อยก็เป็น legend มาหนึ่งตัวแล้วกันนะฮะ แต่มันก็เล่นไม่ได้แล้วนะฮะ ทุกวันนี้เขากันสถานะในธงกันหมดแล้วนะบลู ไปฮะ รอบแรก ไม่มีอะไรดีเลยฮะ ไปรอบสองฮะ ว่าเราจะดู เราจะได้ตัวอะไรดีๆกับเขาบ้างไหมนะฮะ step ที่หนึ่งไม่การันตีฮะ ได้เศษทอง ยี่สิบ เศษครับ อ่า ธงแดงภูดำ ไม่มีธงแบบนี้ก็ข้ามไปเลยครับผม โอ้โห เกลือมาแล้วครับผม โอ้โห เกลือมาแล้วครับผม ไปฮะ step ที่สองการันตีสี่ดาวหนึ่งตัวนะ มาดูซิว่าเอาจินเบมามีลุ้นนะฮะ กล่องไม่แดงว่ะ เออ เป็นธงแดงสามสอง จี อาร์ ครับผม มาดูกันนะฮะ เป็นภูทองด้วยนะครับผม มาได้ธงแดงมาสองใบครับ มาดูฮะ เป็นตู้กาชาสีแดงครับ ผมก็จะไปเปิดล่ะ มีเพชรไหม
ไม่
ไม่มีนะฮะ เอ้า เป็นสายหมัดกดเร็วเกินไปครับผม โอ้โห เป็นรุจิหมัดแดงนะครับผมนะ
มันตก
เออ ยามาโตะไม่มี ถ้ามีนี่ฟุกเลยนะเนี่ย หลุดเลทแล้วผม คิดว่าเป็นสายอะไรเอาให้ทายเป็นสายอะไร
สายวิ่ง
สายวิ่งนะครับ พี่จอร์ดบอกว่าพี่จอร์ดว่าเป็นสายโลมา ใครจะถูก <laughs> สายโล เป็นโอ้ได้ขี่อมอนนะฮะโอ้โหจริงๆตู้นี้ก็อย่างที่เห็นครับ อย่าหาเปิดเลยนะครับผมมันไม่คุ้มเลยนะ มันเล่นไม่ได้สักตัวเลยนะครับผม ดีที่ได้เศษมันก็ไม่คุ้มอยู่ดีแหละนะฮะ ใกล้แล้วเนี่ยเที่ยงห้าสิบเก้าครับ โอเค บ๊ายบาย โอเค น้องเขาเข้ามาส่องนะครับผมนะ เป็นตัวละครลับของพวกเรานะฮะ เออ เขาได้สิทธิ์เล่นเกมบ่ายโมงนะครับ ก็เลยมาแวะหาผมก่อนนะ มาครับผมธงแดงหนึ่งธงครับผม เป็นสายหมัดครับผม เป็นโอ้โหได้ซาโบฮะโอ้โห เราได้ซาโบไปดึงธงแล้ว ถุย โอ้โบดึงธงที่ไหนฮะ เป็นซาโบหมัดแดงนะครับผม โอ้โห แถมอีกหนึ่งตัวครับผมเป็นสายโล่ฮะ เซนโตมารุโอเค ก็ถือว่าได้ legend มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วกันนะฮะ เซนโตมารุโล่แดงนะ ไม่ค่อยมีคนเอาไปเล่นนะ ไอ้นี่หลักผมก็มีอยู่นะ แต่มันได้แค่สี่ดาวนะ ถ้ามันห้าดาวผมจะเอาไปเล่นอยู่นะ ผมชอบเล่นตัวแบบนอก meta นะ สนุกดีนะผมเล่นตัวนอก meta นะ เก็บแต้มไปนะ เดี๋ยววันหลังมารีวิว ไอ ดี หลักให้ดูแล้วกันนะฮะ ไอ ดี ไก่กาไม่รู้ว่าจะมีคนอยากดูหรือเปล่านะฮะ อ้าว โอ้โห นี่มันสเต็ปการันตีนะฮะ ยี่สิบเจ็ด ที อาร์ ธงแดงไม่มีสมบัติภูแดงฮะ โอ้โห มามาลุ้นกัน ผมว่าเป็นอยู่ธงสุดท้ายป่ะ เฮ้ย เป็นสายวิ่งครับผม คิงไหม โอ้โห ได้กอดอูโซฟครับตัวละครระดับตำนานนะ ตำนานของจริงเลยนะฮะ ตำนานตบโรเจอร์เขียวนะฮะ โอ้โห ทุกวันนี้เจอโรเจอร์เขียว buff มาตบคืนแล้วนะฮะ มีอีกตัวไหมฮะ ขอแถมหน่อย โอ้โห ไม่มีอะไร เฮ้ย เฮ้ย ได้ปู่กราฟด้วยฮะ โล่แดงนะ เออ ถือว่า อ่ะ ก็ยัง ก็ยังไม่คุ้มนะฮะ เออ ยังไม่คุ้มนะ อย่าไปเปิดมันเลยนะฮะ ไปฮะ สเต็ปสุดท้ายผมรอบสุดท้ายฮะ อ่า รอบสุดท้ายผมสี่รอบสุดท้ายฮะ สเต็ปที่หนึ่ง อ่า ธง ธงดำว่ะ ยี่สิบเจ็ด ภูแดงฮะ ธงมีสีไหมไม่มีข้ามเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห ก็ไม่ได้นะฮะ โอ้โห ใครได้เข้ามาดูก็กดถูกใจกด Subscribe ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะ ตอนนี้เป้าหมายก็คือทำลายสถิติช่องเดิมที่เคยบินไปแล้วนะฮะผม เจ็ดร้อย sub นะ เออ ไม่รู้ว่าผมจะอดทนถึง เจ็ดร้อย sub หรือเปล่านะฮะ <laughs> ช่วยๆกันด้วยนะฮะ โอ้โหฮะ ธงดำสามสอง จี อาร์ ด้วยนะครับ มาภูทองมาลุ้นกันนะครับ เฮ้ย ได้ธงแดงด้วยนะ เออ มาครับ ไปฮะ ขอแบบเด็ดๆหน่อยได้ไหม ยังไม่มีไฮไลท์คลิปเลยเนี่ย เป็นสายหมัดครับผม เป็น เฮ้ย มันต้องแบบนี้ นี่ถึงจะเรียกว่ากาชาผ้าสีแดงครับผมนะ อันเบอร์มาแล้วนะฮะ โอ้โห ไม่ ไม่ผิดหวังที่เปิดนะครับผม ได้อันเบอร์ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าโอเค ไปครับผม step ที่สามครับผม เศษทองสามสิบเศษครับผม step นี้นะ ไม่มีอะไรครับ มีแค่ธงทองนะ อ่ะขอดูธงหน่อย ไม่มีครับผม ข้ามไปเรียบร้อยฮะ โอเค มาลุ้นกันนะ step สุดท้ายนะ ขอแบบเด็ดๆได้ไหม ขอเด็ดๆส่งท้ายกับคลิปนี้หน่อยนะครับ ให้ผมได้ไฮไลท์สวยๆหน่อยนะ มาครับ ไป โอ้ย กระสิโพดกระดอกระเดียดอกสุเจ้ากระได มาครับผมมา ไปกันต่อครับผม อ้าว เศษทองเข้ามาครับ ไปฮะ ได้เศษทองทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเศษนะครับ สามรอบ หมดไปหกร้อยเพชรนะ มาสามคน โอ้โห กล่องไม่แดงอ่ะ เสียดาย แต่เป็นธงทองฮะ เออ ได้เป็นสามสอง จี อาร์ ครับผม แบบนี้ค่อยน่าดีใจหน่อย อืม ถ้าเป็นภูทองนี่ มันจะดีมากเลยนะ ธงสุดท้ายอีกแล้วนะฮะ มาลุ้นกัน ขอเป็นหน้าตู้สักตัวเถอะนะ หน้าตู้สักตัวเถอะนะ เป็นตัวอะไร เป็นหน้าสายโล่ครับผม ขอเมอร์เจสได้ไหมครับ โอ้โห พ่อ <laughs> มาทำไมล่ะพ่อเอ้ย ก็จบไปครับผมสำหรับคลิปนี้นะ บอกแล้วนะฮะ อย่าหาสุ่มนะ เก็บเพชรไว้ดีกว่านะ เพราะว่ารอตู้เด็ดๆนะครับ รอตู้ที่มันมีคำว่าการันตีตัวละครระดับ peak up นะ อันนั้นมันจะดีกว่านะฮะ อย่างตู้ล่าสุดนะ อันนี้ตัวละครระดับตำนาน คุณก็จะได้ตำนานแบบนี้นะ ตำนานหนวดขาวเอ้ย ตำนานก๊อตอุซบ ตำนานลุจิเอ้ยนะครับผมนะ พังถล่มทลายมาหมดแล้วนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย